Thank you, Ajahn Jim, for that wonderful time of worship again.
ก็ขอบคุณอาจารย์จิมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการนมัสการที่ยอดเยี่ยมมากเลย
Ajahn Jim had an album out, his first album, right? First album.
อาจารย์จิมเนี่ยได้ออกอัลบั้มด้วยนะครับซึ่งเป็นอัลบั้มแรก
And the name of the album is Rak Nai Korin.
ก็คืออัลบั้มแรกชื่อว่ารักในโค ริน
Did you bring some CDs today? No?
อ๋อวันนี้ไม่ได้เอาซีดีมาแจก
Oh. Please talk to him after service
ยังไงไปคุยกับอาจารย์ได้นะครับ
and get a copy for yourself.
แล้วก็สั่งซื้อได้เลยจากอาจารย์จิม
Encourage him.
แล้วก็ให้กำลังใจกับอาจารย์จิม
Because he gave me his album some time ago in Chiang Mai.
ก็ตอนที่อาจารย์จิมไปเยี่ยมเราที่เชียงใหม่อาจารย์จิมก็ได้นำซีดีไปฝากเราด้วย
It's filled with anointed songs.
เต็มไปด้วยเพลงที่ได้รับการเจิม
It'll bless you.
และจะเป็นพระพรกับคุณจริงๆเราไปคุยกับอาจารย์จิมได้นะคะ
Talk to him, okay? And encourage his ministry as well.
เพื่อที่จะสนับสนุนงานรับใช้ของอาจารย์ด้วย
God is raising up powerful worship leaders in Thailand.
พระเจ้าก็ได้ยกชูผู้นำนมัสการที่มีพลังมากในประเทศไทยขึ้นมา
Music does not belong to the devil.
เพราะว่าดนตรีไม่ได้เป็นของมาร
It belongs to God.
เป็นของพระเจ้า
Music is to be used to usher in the presence of God.
ดังนั้นเราควรจะใช้ดนตรีเพื่อจะเป็นการนำการทรงสถิตของพระเจ้าเข้ามาเอเมน
Amen? But the devil is using music
แต่ว่ามารมันก็ใช้ดนตรีนี้
to bind people.
เพื่อจะผูกมัดผู้คน
We need anointed songs
เราต้องการเพลงที่ได้รับการ เจิม
that sets us free,
เพื่อจะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ
not depress us.
ไม่ใช่ทำให้เราหดหู่
Long time ago, I was in a restaurant in Chiang Mai.
ก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมได้อยู่ในร้านอาหารที่เชียงใหม่
They're playing music.
และเขาก็เล่นดนตรี
And the song goes like this.
และเนื้อเพลงก็ร้องว่า
Along sia, long sia, long sia, along sia. I said, what kind of music is this?
ผมก็เอ๊ะเพลงอะไรเนี่ย
It's not going to help anyone.
เพลงแบบนี้ไม่มีทางจะช่วยอะไรใครได้ เลย
What we need
นั้นสิ่งที่เราต้องการ
is Ajahn Jim's songs,
ก็คือเพลงของอาจารย์จิมนี่แหละ
anointed songs,
เป็นเพลงที่ได้รับการเจิม
worship songs
เป็นเพลงนมัสการ
that empower us.
เพื่อจะเสริมกำลัง เรา
That after listening,
และหลังจากฟัง แล้ว
you feel encouraged.
คุณจะรู้สึกมีกำลังขึ้นเอเมน
Amen? Glory to God.
พระสิริมีแด่ พระเจ้า
Well, this is my last session with you all.
ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายสำหรับผมที่จะแบ่งปันกับคุณแล้วนะ ครับ
We leave for Chiang Mai Thursday evening,
แล้ววันพฤหัสตอนเย็นเราจะเดินทางกลับเชียงใหม่
and we invite you to come to Chiang Mai.
และเราก็อยากจะขอเชิญทุกคนว่าถ้ามีโอกาสแวะไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะ ครับ
Come to visit our church
ไปเที่ยวคริสตจักรของเรา
and enjoy khao niao, nam plik num, and sai ua and ket mu.
แล้วก็ไปกินข้าวเหนียวน้ำพริกหนุ่มแคบหมูไส้อั่วให้อร่อยเลย
Come visit us.
ไปแวะเยี่ยมเราด้วยนะครับ
Amen. We would love to have you in our church.
เราก็จะดีใจมากถ้าบางคนหรือว่าทุกท่านไปเยี่ยมเรา
If not, we will keep in touch through Facebook.
ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมเราก็ยังจะติดต่อกับทุกท่านผ่านทาง Facebook ด้วย
กดไลค์ด้วย
กดไลค์ก่อนนะ ครับ
You know, we have our church Facebook,
เราก็มี Facebook ของทางคริสต จักร
and all our church updates, videos, audios will be in there too.
แล้วก็จะมีข่าวล่าสุดที่เราอัปเดตลงไปนะครับในเว็บไซต์ใน Facebook
And very soon you will see your face also in that Facebook.
แล้วก็อีกไม่นานคุณอาจจะได้เห็นใบหน้าของคุณเองก็ได้นะคะบน Facebook
Because we'll put your testimonies up there.
เพราะว่าเราอาจจะนำคำพยานของบางคนไปใส่ไว้ใน Facebook ด้วย
Golf from Hat Yai.
ก็กอล์ฟที่มาจากหาดใหญ่
I said, he can be a good preacher, don't you think so?
นี่สามารถเป็นนักเทศน์ที่เก่งได้เลยนะ เนี่ย
I think he's going to be a good preacher.
ผมคิดว่าเขาจะเป็นนักเทศน์ที่ ดีได้เลย
I tell you, Hat Yai will never be the same again.
ผมรับรองเลยว่าหาดใหญ่จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
I tell you what, right now,
จริงๆเลยนะ ครับ
the devil is packing his bag.
มารมันต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้ว
He's going to leave Thailand soon.
เพราะมันจะต้องออกจากประเทศไทยไป เลย
Because the people of God
เพราะผู้คนของพระเจ้า
are rising up.
กำลังลุกขึ้นมา
We kick him from the north.
เรานั้นเตะมันลงมาจากทางเหนือ
You kick him from the center.
แล้วพอมันมาถึงภาคกลางก็ เตะมันออกไปแล้วก็เตะมันลงไปทาง
They kick him from the south.
ใต้
Then they kick him from the northeast.
แล้วก็เตะมันไปจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยตอนนี้มันไม่รู้จะไปไหน
He has nowhere to go. He has to leave Thailand.
มันต้องออกจากประเทศไทยไปเลย เอเมน
Amen. Glory to God.
พระสิริมีแด่ พระเจ้า
Well, in this last session,
ในช่วงสุดท้ายนี้
what I want to do is share some thoughts from the scriptures.
สิ่งที่ผมอยากจะทำก็คืออยากจะแบ่งปันบางอย่างจากข้อพระคัมภีร์นะ ครับ
And then I would like to pray for as the Lord leads.
และผมก็อยากจะอธิษฐานตามการนำของพระเจ้าด้วย
Especially, I would like to pray for full-time ministers today.
โดยเฉพาะวันนี้นะคะผมอยากจะอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ที่ทำงานเต็มเวลา
That God will reveal His grace more and more.
ที่พระเจ้าจะเปิดเผยพระคุณของพระองค์ให้คุณเห็นมาก ขึ้น
And you will go home
และเมื่อคุณกลับบ้านแล้ว
and become a preacher of grace.
คุณจะสามารถเป็นนักเทศน์แห่งพระคุณได้เลย
Amen.
เอ เมน
Now remember this.
และคุณจำตรงนี้ไว้นะครับ
In the Bible,
ในพระคัมภีร์ นั้น
there were two important mountains.
มีภูเขาที่สำคัญอยู่ด้วยกันสองลูก
Mount Sinai
คือภูเขาซีนาย
and Mount Calvary.
และก็ภูเขาคาลวารี
Mount Sinai,
ภูเขาซี นาย
the law was given.
พระเจ้าได้มอบธรรมบัญญัติลงมา
Mount Calvary,
ภูเขาคาลวารี
grace was given.
พระเจ้าได้มอบพระคุณลงมา
In Mount Sinai,
ที่ภูเขาซีนายนั้น
when the law was given,
เมื่อพระเจ้ามอบธรรมบัญญัติลงมา
3,000 died.
3,000 คนเสีย ชีวิตลง
In Mount Calvary,
แต่ที่ภูเขาคาลวารีเมื่อพระเยซูคริสต์เสียชีวิต
when Jesus died, on the Pentecost day,
ในคืนเพนเทคอสต์ นั้น
when the Holy Spirit was given,
เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เทลงมา
3,000 were saved.
3,000 คนได้รับความรอด
Under the law,
ภายใต้ธรรมบัญญัติ
when Moses touched the water,
เมื่อโมเสสได้แตะต้องลงไปที่ น้ำ
the water turned into blood,
น้ำก็จะกลายเป็นเลือด
and there was death.
และทุกคนนั้นทุกสิ่งที่อยู่ในน้ำก็ตาย หมด
In the new covenant,
ในพันธสัญญาใหม่
Jesus touched the water,
พระเยซูคริสต์แตะต้องไปที่ น้ำ
and the water became wine,
แล้วน้ำก็กลายเป็น ไวน์
and there was joy.
แล้วก็มีความชื่นชมยินดี เกิดขึ้น
In the new covenant,
ในพันธสัญญา ใหม่
there is joy
มีความชื่นชมยินดี
with the wine of the Holy Spirit.
ด้วยเหล้าองุ่นของพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมน
Amen? So as ministers,
ดังนั้นในฐานะของผู้รับใช้
we should stop preaching from the wrong mountain.
เราไม่ควรจะไปเทศนาบนภูเขาที่ไม่ถูกต้องอีกแล้ว
ต้องย้ายภูเขาแล้ว Yes, we have to. Mount Sinai, God is not in Mount Sinai anymore.
เพราะว่าตอนนี้พระเจ้าไม่ได้อยู่ที่ภูเขาซีนายอีกแล้วนะคะ
God is in Mount Calvary.
พระเจ้าอยู่ที่ภูเขาคาลวารี
Stop preaching the law.
ดังนั้นอย่าเทศนาเรื่องธรรม บัญญัติ
Start preaching grace.
แต่ให้เทศนา พระคุณ
Start preaching grace.
ให้เทศนา พระคุณ
Start preaching what At Mount Calvary.
ให้เทศนาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นบนภูเขาคาลวารี
And lives will be transformed.
และชีวิตผู้คนจะเปลี่ยนแปลงไป
There is nothing wrong with the law.
จริงๆแล้วในตัวธรรมบัญญัติไม่มีอะไรผิดนะ คะ
I said there is nothing wrong with the law.
ผมบอกว่าในตัวธรรมบัญญัติแล้วไม่มีอะไรผิด
The law is perfect.
ธรรมบัญญัตินั้นสมบูรณ์แบบ มาก
The law is good.
ธรรมบัญญัตินั้นดี มาก
The law is holy.
ธรรมบัญญัตินั้นบริสุทธิ์
But the thing is this,
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
even though the law is holy,
ถึงแม้ว่าธรรมบัญญัติจะบริสุทธิ์
it cannot make anyone holy.
ก็ไม่สามารถจะทำให้ใครบริสุทธิ์ ได้
The law is perfect,
ธรรมบัญญัติสมบูรณ์แบบ
but it cannot make anyone perfect.
แต่ไม่สามารถจะทำให้ใครสมบูรณ์แบบได้
The law
ธรรมบัญญัติ
was not given to make us righteous.
พระเจ้าไม่ได้มอบให้กับเราเพื่อจะทำให้เราเป็นคนชอบ ธรรม
The law was not given to change us.
พระเจ้าไม่ได้มอบธรรมบัญญัติลงมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงเรา
The law was given
แต่พระเจ้ามอบธรรมบัญญัติลง มา
to let us know
เพื่อให้เรารู้
how bad we are,
ว่าเราไม่ดีตรงไหน บ้าง
how weak we are.
เราอ่อนแอแค่ไหน
And the law was designed
แล้วธรรมบัญญัติถูกสร้างขึ้นมา
to knock us on our knees
เพื่อจะทำให้เราต้องคุกเข่า ลง
so that we can run to grace.
และเราจะได้วิ่งเข้าไปหาพระคุณ
The law is not the answer.
ธรรมบัญญัติไม่ได้เป็นคำ ตอบ
The law leads us to the answer,
แต่ธรรมบัญญัตินำเราไปสู่คำตอบ
which is grace.
ซึ่งคือพระคุณเอ
Amen?
เมน
The law had a purpose,
ธรรมบัญญัติก็มีจุด ประสงค์
but not to make us righteous,
แต่ไม่ได้เป็นจุดประสงค์เพื่อจะทำให้เราชอบ ธรรม
but to let us know
แต่เพื่อจะให้เรา รู้
we are sinners
ว่าเรายังเป็นคนบาป
and we need Jesus.
และเรานั้นต้องการพระ เยซู
That is the purpose of the law.
นี่คือจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติ
I am not against the law.
ผมไม่ได้ต่อต้านกับธรรมบัญญัตินะคะ
I am for the law,
ผมอยู่ฝ่ายเดียวกับธรรม บัญญัติ
but I am for the purpose of the law.
แต่ผมอยู่ฝ่ายเดียวกับธรรมบัญญัติให้ตรงกับจุดประสงค์ของมันธรรมบัญญัติ
Many, many preachers think
มีนักเทศน์หลายคนคิด ว่า
that the law makes people righteous.
ธรรมบัญญัติทำให้คนเป็นคนชอบ ธรรม
The law changes people.
ธรรมบัญญัติเปลี่ยนแปลงผู้คนได้
That's not the truth.
นั่นไม่ได้เป็นความจริง เลย
The law condemns people,
ธรรมบัญญัติจะกล่าวโทษ ผู้คน
but grace transforms people.
แต่พระคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนใหม่ เอเมน
Amen? So that's why I'm a preacher of grace.
และนี่คือเหตุผลที่ผมเป็นนักเทศน์แห่งพระคุณ
We need to understand the purpose of the law.
เราจำเป็นต้องเข้าใจจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติด้วย นะคะ
If we don't understand,
เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจ
we will preach the law in the wrong way.
เราก็จะเทศนาเรื่องของธรรมบัญญัติแบบผิดวิธี
For example,
ตัวอย่างนะคะ
say you go out to play football
สมมุติว่าคุณออกไปเล่นฟุตบอล
and you come back home dirty,
แล้วคุณกลับบ้านมาตัวสกปรก
right? You fell in the mud,
เพราะว่าคุณก็ล้มลงไปบนดิน บ้าง
there's dirt all over you,
แล้วก็มีดินมีโคลนเต็มตัวคุณ เลย
and you get into your restroom, bathroom,
แล้วคุณก็เข้าไปในห้องน้ำของ คุณ
and you look at the mirror,
คุณไปส่องกระจก
and in the mirror,
แล้วที่กระจก นั้น
you see you have dirt on your face.
คุณก็เห็นว่ามันมีดินเต็มหน้าคุณเลย
Now, how many of you,
แล้วมีใครบ้าง
you pick up the mirror and clean your face?
ที่จะหยิบกระจกขึ้นมาแล้วก็ถูหน้าตัวเอง
Now, we don't do that.
เราไม่ได้ทำแบบนั้นใช่ไหมคะ
We don't pick up the mirror and clean our face.
เราไม่ได้หยิบกระจกขึ้นมาทำความสะอาดใบหน้าเรา
The mirror
กระจกนั้น
is not to clean you.
ไม่ได้มีหน้าที่เพื่อจะทำความสะอาดคุณ
The mirror
กระจก
is to show you you are dirty.
เพื่อจะบอกให้คุณรู้ว่าคุณสกปรก
The mirror can just show you
กระจกนั้นแค่บอกให้คุณ รู้
that you are dirty.
ว่าคุณสกปรก
The mirror has no power to clean you.
เพราะกระจกไม่มีอำนาจใดๆที่จะมาทำให้คุณสะอาด ขึ้น
Once you see you are dirty,
เมื่อคุณเห็นว่าคุณสกปรก แล้ว
you go to the water.
คุณก็จะต้องไปที่น้ำน้ำนั้นจะชำระคุณให้
The water clean you.
สะอาด
In the same way,
ในทำนองเดียวกัน
the law
ธรรมบัญญัติ
shows us we are sinners.
เปิดเผยให้เราเห็นว่าเราเป็นคน บาป
But the law leads us to Jesus.
แล้วธรรมบัญญัติก็นำเราไปหาพระ เยซู
And Jesus' blood
และพระโลหิตของพระเยซู
cleanses us,
ก็ชำระเราให้บริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงเราใหม่
changes us. That's why
และนี่คือ เหตุผล
the law is not the end.
ที่ธรรมบัญญัตินั้นยังไม่ได้ธรรมบัญญัติไม่ได้เป็นจุดจบ
The law is a means to the end.
ธรรมบัญญัตินั้นนำเราไปสู่จุดจบต่างหากเอเมน
Amen? So we must always understand the purpose of the law.
ดังนั้นเราต้องเข้าใจจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติไว้เสมอนะ คะ
So in this session,
และในช่วงเวลา นี้
I want to talk about how you have been qualified by the blood of Jesus.
ผมอยากจะพูดถึงว่าคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วโดยพระโลหิตของพระ เยซูคริสต์
You have been made qualified by the blood of Jesus.
คุณได้เป็นคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
I have talked to many believers in Thailand.
ผมก็ได้พูดกับผู้เชื่อหลายคนในประเทศไทย
Chiang Mai, we talk to a lot of believers every week.
เพราะว่าที่เชียงใหม่เราได้คุยกับผู้เชื่อมากมายในแต่ละอาทิตย์
From all kinds of churches.
ไม่ว่าจะมาจากคริสตจักรไหนก็ตาม
Most of the Christians,
คริสเตียนส่วนมาก แล้ว
they believe God is great.
เขาเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่
If you ask them, do you believe God is great?
ถ้าคุณถามว่าคุณเชื่อไหมว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่
They said, yes.
เขาบอกเชื่อ สิ
Yes, we know God is great.
เรารู้อยู่แล้วว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่
If you ask them,
ถ้าคุณถามเขา
do you believe God can do great things?
คุณเชื่อไหมว่าพระเจ้าสามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้
They say, yes, we know God can do great things.
เขาก็บอกว่าเชื่อสิเรารู้อยู่แล้วพระเจ้าทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้ แน่นอน
There's no problem believing that.
ไม่มีปัญหาเลยในการเชื่อแบบ นี้
But the problem is this.
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเขาเชื่อ
They believe God is great.
ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่
God can do great things.
พระเจ้าสามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ ได้
But they are not worthy.
แต่เขาไม่คู่ควรที่จะได้รับ
They are not worthy
เขาไม่คู่ควร
for God to do great things for them.
ที่พระเจ้าจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ให้กับเขา
And that's where the defeat is.
และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เกิดความพ่ายแพ้
Many Christians
คริสเตียนมากมาย
live in condemnation.
มีชีวิตอยู่ในการกล่าวโทษตัวเองแต่กางเขนนั้น
But the cross defeated every condemnation.
ได้ปราบความกล่าวโทษทั้งหมดลงแล้ว
Once Christians come out of condemnation,
เมื่อคริสเตียนหลุดพ้นออกมาจากการกล่าวโทษนี้
they will walk into the power of the cross.
เขาจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในฤทธิ์เดชของกางเขนได้
John 10:10 says,
ในยอห์นบทที่10ข้อ10บอก ว่า
the thief comes to steal, to kill, and to destroy.
ขโมยนั้นมาเพื่อที่จะลักฆ่าและทำลาย
The thief, the devil,
คือขโมยตรงนี้คือมาร
comes to steal, to kill, and to destroy.
มาเพื่อจะลักฆ่าแล้วก็ทำลาย
You notice this.
คุณให้คุณดูตรงนี้นะคะ
Before the devil destroys,
ก่อนที่มารมันจะทำลาย
the devil has to steal.
มารจำเป็นต้องขโมยก่อน
He has to steal before he destroys.
ก่อนที่มันจะทำลายมันต้องขโมย ก่อน
He has to steal your confidence.
มันจะต้องขโมยความมั่นใจของคุณไป
He has to steal your faith
มันจะต้องขโมยความเชื่อของคุณไป
before destruction happens.
ก่อนที่มันจะสามารถทำลายคุณได้
One of the greatest weapons of the devil
อาวุธที่รุนแรงชิ้นหนึ่งของมารก็คื
It's not nuclear.
ไม่ใช่นิวเคลียร์นะคะ
The greatest weapon of the devil
อาวุธที่รุนแรงที่สุดของมัน
is condemnation.
ก็คือการกล่าวโทษ
When Christians feel condemned,
เมื่อคริสเตียนรู้สึกว่าตัวเองผิด
they cannot, their faith don't work.
ความเชื่อของเขาไม่มีทางจะเกิด ผล
When their faith don't work,
เมื่อความเชื่อของเขาไม่เกิด ผล
they cannot receive from God.
เขาก็ไม่สามารถรับจากพระเจ้าได้
So many Christians
คริสเตียนมากมาย
go to church every Sunday.
ไปโบสถ์ทุกๆ อาทิตย์
They serve God.
เขารับใช้ พระเจ้า
They sweep the church floors.
เขาพยายามกวาดพื้นของ โบสถ์
They give offering.
เขาถวายทรัพย์
But in their heart,
แต่ในใจของ เขา
they feel they're unworthy.
เขารู้สึกว่าเขายังไม่คู่ควร
They are under condemnation.
เขารู้สึกว่าเขาอยู่ภายใต้ การถูกกล่าว
They feel like they're not qualified.
โทษ เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณสมบัติ
And so they try to qualify themselves.
เขาก็เลยพยายามจะสร้างคุณสมบัติของตัวเอง
Give more.
ว่าต้องให้มากกว่านี้
Do more.
ต้องทำมากกว่านี้
Sing more.
ต้องร้องมากกว่า นี้
Lift up your hand more.
ต้องยกมือขึ้นมากกว่านี้
Jump loud, jump higher.
ให้กระโดดสูงกว่านี้
Sing louder.
ให้ร้องดังกว่านี้
Do more to qualify yourself.
ให้ทำมากกว่านี้ เพื่อจะมีคุณสมบัติขึ้น มา
And so many Christians are in this cycle.
และคริสเตียนมากมายที่อยู่ในวงจร นี้
It keeps you busy,
ทำให้คุณเหมือนวุ่นวายอยู่ ตลอด เวลาแต่ว่าชีวิตไม่ก้าวหน้าไปไหนเลย
but takes you nowhere. How many of you know a hamster in a merry-go-round wheel?
มีใครรู้จักหนูแฮมสเตอร์บ้างที่มันวิ่งอยู่ในไอ้วงล้อของมัน
All night long.
ตลอดทั้งคืนเลย
All night long.
ตลอดทั้งคืนเลย
And the hamster thinks
แล้วหนูมันก็คิดว่า
it has moved thousands of miles.
โอ้สงสัยมันเนี่ยไปได้หลายพันไมล์ แล้ว
But morning comes
แต่ว่าเมื่อถึงตอนเช้า
in the same place.
มันก็ยังอยู่ที่เดิม
Looks busy but not go anywhere.
มันดูเหมือนยุ่งตลอดเวลาแต่ไม่ได้ไปไหน เลย
And many Christians live like this.
แล้วคริสเตียนมากมายที่มีชีวิตแบบ นี้
Busy, busy, busy,
ยุ่ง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 
but not going anywhere.
แต่ว่าชีวิตไม่ได้ก้าวหน้าไปไหน เลย
You know, because
เป็นเพราะว่า
they think
เขาคิด ว่า
that the more they're busy,
ยิ่งเขายุ่งมากเท่าไหร่
the more they qualify from God.
เขาก็จะมีคุณสมบัติที่จะรับพระพรจาก พระเจ้ามากขึ้น
But I want you to know today,
แต่ว่าวันนี้ผมอยากให้คุณได้รู้ว่า
beyond the shadow of doubt,
โดยที่ไม่ต้องมีความสงสัยใดๆอีก แล้ว
I want you to know
ผมอยากให้คุณรู้ว่า
the only reason you are qualified
เหตุผลเดียวที่คุณมีคุณสมบัติ
is Jesus paid the price.
ก็คือพระเยซูจ่ายราคาให้คุณแล้ว
Remember this,
ให้คุณจำตรงนี้ไว้นะคะ
you are not your qualification.
ว่าตัวคุณเองไม่ได้เป็นคุณสมบัตินี้
Jesus is your qualification.
พระเยซูคริสต์ทรงเป็นคุณสมบัติของ คุณ
I said you